กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆคนเลยนะครับผมนะฮะ มาพบกับบ่าวแจ้อีกแล้วนะครับผมนะฮะ เมนูวันนี้ที่บ่าวแจ้เอามา แซ่บๆเลยนะครับผม ลาบเป็ดสูตรร้อยเอ็ด แซ่บๆเลยนะครับผม สำหรับสูตรร้อยเอ็ดนะฮะ ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับผม บอกเลย สูตรร้อยเอ็ดอร่อยอยู่แล้วนะครับ อร่อยมาก ถึงเครื่อง เด็ดมากนะครับผม สำหรับสูตรร้อยเอ็ด สูตรร้อยเอ็ดนี่ เอาจริงๆต่างกับลาบยโสธรนะ ต่างกันยังไง มา สูตรร้อยเอ็ดเนี่ยเขาจะสับ เขาจะไปต้ม คือเขาจะรวน เขาจะอะไรให้สุก แต่สูตรยโสธร เขาจะไปคั่วให้หอม คั่วน้ำมันนะฮะ มันจะอร่อยคนละแบบ แต่อร่อยคนละแบบคืออร่อยเหมือนกัน ถ้ายโสธรน่ะเขาจะได้หอมเรื่องเขาเรียกอะไร คั่ว ใบมะกรูดพริกคั่วแบบ หอมๆเลย อร่อยมาก กวางตุ้งสดๆหวานมาก เข้ากันเลย แซ่บ สุดยอด อันนี้ลาบร้อยเอ็ด เดี๋ยว คราวหน้าบ่าวแจ้จะเอา ยโสธรมา แล้วก็จะมาเปรียบเทียบกันว่า ข้อแตกต่างเป็นยังไง จะบอกเลยแตกต่างแน่นอน แต่ก็อร่อยนะครับผม อร่อยคนละแบบนะ พริกขั่ว ยอดสำหรับ ลาบสูตรร้อยเอ็ด นะครับผม อร่อยมากนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะฮะ เดี๋ยวจะเอาลาบเป็ดยโสธรมานะครับผมว่า ข้อแตกต่างเป็นยังไงนะครับผม ความอร่อย จะอร่อยแบบไหน หรือจะมีเขาเรียกอะไร รสชาติที่มันแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวบ่าวแจ้จะเอามาเปรียบเทียบนะครับผมในคลิปหน้านะฮะว่าข้อแตกต่างความอร่อยหรืออะไร แต่อร่อยทั้งคู่นะครับผม จะอร่อยแบบไหนหรือยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม แต่สำหรับวันนี้ลาบเป็ดร้อยเอ็ด อย่างนี้สุดยอดนะครับผม นะฮะ อร่อยนะครับ เอามาฝากพี่ฝากน้องทุกๆคนเลยนะครับผมนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับผม เช่นเคยนะครับผม กิริยาคำพูดอะไรที่ไม่เหมาะสมนะครับผม ก็ต้องขอประทานโทษและขออภัย ณ ที่นี้ด้วยนะครับผมนะฮะ ถ้าชอบให้กดไลค์ถูกใจให้กดแชร์นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวแจ้ไว้ด้วยนะครับผมนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแจ้ทำคลิปต่อๆไปนะครับนะฮะ สำหรับวันนี้บ่าวแจ้ขอลาไปก่อนกับ เมนูแซ่บๆ ลาบเป็ดร้อยเอ็ดกันเลยนะครับผม สวัสดีครับ